แก้วขาวและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ไปเริ่มที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะกองกำลังผสม 300 นายบุกจู่โจมตรวจค้นเรือนจำกลางอุบลราชธานีพบโทรศัพท์ยาไอซ์ในเรือนนอนชายมูลค่ากว่า 500,000 บาท ทางด้านเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะได้เตรียมสถานที่ทำถนนสายน้ำและดอกไม้ที่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ และสโมสรอุบล UMTFC ทุ่มงบกว่า 50 ล้านบาทสร้างสนามฟุตบอลหวังใช้ให้ทันในฤดูกาล 2014 ซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าในการก่อสร้างถึง30%ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าจังหวัดอุบลราชธานีส่งกองร้อยควบคุมฝูงชน ช่วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลควบคุมนปช.จำนวนกี่นายมี 2 ตัวเลือกคือข้อ 150 นาย ข้อ 258 นาย ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ กองกำลังผสมกว่า 300 นาย บุกจู่โจมตรวจค้นเรือนจำกลางอุบลราชธานีพบโทรศัพท์ยาไอซ์ในเรือนนอนชาย มูลค่ากว่า 500,000 บาท เช้ามืดวันที่ 1 เมษายน 2557 นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจตรีอภิชาติเพชรประสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี และนายวิชัยโชติเวชกุล รักษาราชการผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุบลราชธานีนำกำลังผสมตำรวจอาสาสมัคร เจ้าที่สาธารณสุขรวม 300 นายเข้าตรวจค้นเรือนนอนผู้ต้องขังชาย หาสิ่งของผิดกฎหมายนานกว่า 2 ชั่วโมงผลการตรวจค้นพบโทรศัพท์มือถือ 4 เครื่องอุปกรณ์เสริม ทั้งสายชาร์จ ซิมหูฟังยาไอซ์ 9 หลอด น้ำหนัก 1.5 กรัมมูลค่าประมาณ 500,000 บาท บัญชีสั่งซื้อขายยาเสพติดและของผิดกฎหมายอีก 1 เล่ม โดยสิ่งของทั้งหมดค่ะยึดได้จากเรือนนอนแดน 2 ซึ่งเป็นแดนควบคุมผู้ต้องขังเด็ดขาด นายวันชัยได้กล่าวว่าเรือนจำจะสอบสวนหาตัวผู้ต้องขังที่เป็นผู้ครอบครองสิ่งของผิดกฎหมายที่ตรวจพบ เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่ม ส่วนเอกสารการสั่งซื้อสิ่งของต้องห้ามพนักงานสอบสวนจะทำการขยายผลตามจับกุมที่ให้ความช่วยเหลือส่งของให้ผู้ต้องขังมาดำเนินคดีต่อไป ทั้งนี้การบุกเข้าตรวจค้นจู่โจมดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ตำรวจสภ.วารินชำราบจับกุมนายสุทัศน์ภาคเพียรอายุ 26 ปี นายบุญโชควิรังสาอายุ 21 ปี ชาวอำเภอบุญทริกขณะขับรถยนต์นำยาบ้า 1,910 เม็ดและยาไอซ์ 5.9 กรัม ส่งให้แก่ลูกค้าบริเวณตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบโดยสารภาพได้รับคำสั่งจากโทรศัพท์จากนายแม็กซึ่งเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำกลางอุบลราชธานีให้นำยาเสพติดทั้งหมดส่งมอบให้แก่กลุ่มค้ายาเสพติดในอำเภอวารินชำราบจึงบุกเข้าตรวจค้นในวันนี้
เทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมสถานที่ทำถนนสายน้ำและดอกไม้ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 2 เมษายน 2557 ที่บริเวณถนนราชบุตร ด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครอุบลราชธานีกำลังเตรียมทำถนนดอกไม้และสายน้ำในงานประเพณีมหาสงกรานต์และเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนประจำปี 2557 ซึ่งจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 12-15 เมษายน 2557 ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง ซึ่งถนนสายน้ำและดอกไม้มีความยาวประมาณ 200 เมตร โดยจะมีการติดตั้งสปริงเกอร์ใช้ฉีดน้ำและประดับประดาตกแต่งด้วยต้นไม้ เพื่อให้ประชาชนที่ไม่ต้องการเดินทางไปเล่นน้ำไกลๆ เข้ามาร่วมเล่นสาดน้ำที่ถนนดังกล่าว เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนที่เกิดจากการเล่นสาดน้ำ เนื่องจากถนนดังกล่าวเป็นถนนคนเดิน และมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลการเล่นสาดน้ำสงกรานต์อย่างสุภาพตลอดการเล่นน้ำสงกรานต์ ทั้งนี้ในการดำเนินการติดตั้งถนนดอกไม้และสายน้ำ เทศบาลนครอุบลราชธานีต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมาในบริเวณดังกล่าว
ทางด้านสโมสรอุบล UMT FC ทุ่มงบกว่า 50 ล้านบาทสร้างสนามฟุตบอล หวังให้ทันใช้งานในเลก 2 ฤดูกาล 2014 ซึ่งขณะนี้ค่ะมีความคืบหน้าในการก่อสร้างถึง30%ค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2557 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วีรศักดิ์ จีนารัตน์ อธิการบดีกิตติคุณ มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น เป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรอุบล UMT FC พร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์ คุรุพันธ์ ผู้จัดการทีมอุบล UMT FC นำสื่อมวลชนเดินทางมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างสนามฟุตบอล และตัวอาคาร The Home of อุบล UMT FC ซึ่งก่อสร้างอยู่ภายในมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์ จีนารัตน์เปิดเผยว่าขณะนี้การก่อสร้างสนามฟุตบอลและตัวอาคารมีความคืบหน้าถึง30% ถึง 40 ใช้พื้นที่ทั้งหมดในการก่อสร้าง 7 ไร่ ใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งหมดกว่า 50 ล้านบาท หากก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถบรรจุแฟนบอลได้ถึง 2,000 ที่นั่ง และจะเป็นสนามแบบน็อกดาวน์ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จให้ทันในช่วงกลางการแข่งขันเลก 2 ฤดูกาล 2014 หรือประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ สนามกีฬาแห่งนี้ค่ะ นอกจากจะทำเป็นสนามกีฬาแล้วยังมีความแตกต่างจากสนามกีฬาที่อื่น เพราะด้านหน้าสนามกีฬานั้นมีการทำเป็นตัวอาคารเพื่อใช้เป็นใจกลางที่ประชุมนุมของคนอุบล โดยตัวอาคารจะมีร้านค้าต่างๆ อาทิร้านค้าสะดวกซื้อฟิตเนส ร้านกาแฟแกลเลอรี่จำหน่ายของที่ระลึก พร้อมเปิดเป็นอะคาเดมี่สอนเด็ก และเยาวชนที่สนใจกีฬาฟุตบอลในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดส่งกองร้อยควบคุมฝูงชน ช่วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลควบคุมนปช.เคลื่อนไหววันที่ 5 เมษายน วันที่ 1 เมษายน 2557 เวลา 20:30 น.ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกสหรัฐประสงค์นิตกิจรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานปล่อยกองร้อยควบคุมฝูงชนไปสนับสนุนการรักษาความสงบเรียบร้อยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 158 นาย การส่งกำลังพลเข้าไปรักษาความปลอดภัยครั้งนี้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดเด็ดขาดและปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรอบคำสั่งของผู้บังคับกองร้อยอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมใช้เป็นเงื่อนไขกดดันเจ้าหน้าที่และนำไปสู่การปะทะในที่สุดพร้อมมอบผลไม้และเงินสดใช้ระหว่างเดินทางให้กับผู้บังคับกองร้อยด้วยโดยบรรยายสรุปสถานการณ์ที่ผ่านมาให้ทราบเพื่อนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์และมีเป้าหมายควบคุมดูแลกระทรวงพลังงานที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ และรับมือการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.วันที่ 5 เมษายนนี้ซึ่งระหว่างออกเดินทางมีครอบครัวมาให้กำลังใจจำนวนมาก
จังหวัดอุบลราชธานีรับมอบอุปกรณ์กีฬาจากผู้แทนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน เพื่อนำไปมอบให้แก่เด็กนักเรียนเยาวชนโรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ด้านการกีฬาค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2557 เวลา 11 นาฬิกาที่ห้องประชุมผู้บริหาร ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบอุปกรณ์กีฬาจากผู้แทนบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน ผู้นำด้านธุรกิจกีฬาครบวงจร ผู้ผลิตสื่อกีฬาต่างๆ อาทิหนังสือพิมพ์นิตยสาร รายการโทรทัศน์เว็บไซต์ และผู้จัดการแข่งขันกีฬาอาชีพ รวมถึงผู้ผลิตสื่อบันเทิงชั้นนำในประเทศไทยทั้งนี้บริษัทสยามสปอร์ตได้จัดโครงการกิจกรรมฉลองครบรอบ 40 ปีสยามสปอร์ตเพื่อตอบแทนสังคม โดยมอบอุปกรณ์กีฬาต่างๆให้กับสถานศึกษาที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์ รวมทั้งมอบหนังสือ 40 ปี ภาพนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆของวงการกีฬารอบ 4 ทศวรรษที่ผ่านมาให้แก่ 77 จังหวัดทั่วประเทศ โดยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่บริษัทได้มอบอุปกรณ์ดังกล่าว เพื่อนำไปใช้ประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนตามความเหมาะสมในพื้นที่
อำเภอวารินเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านมารับทราบนโยบายในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปี 2557 ค่ะ เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2557 เวลา 10 นาฬิกา ที่หอประชุมอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ นายอำเภอวารินชำราบ เป็นประธานมอบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชินีนาถ แก่ตัวแทนหมู่บ้านที่มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการต่อต้านยาเสพติดในชุมชน ในเขตอำเภอวารินชำราบพร้อมทั้งเปิดการประชุมประจำเดือนเมษายนของกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตอำเภอวารินชำราบ เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งมารับมอบนโยบายของทางจังหวัดอุบลราชธานี ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2557 โดยเน้นใช้การบริหารจัดการตั้งจุดตรวจและจุดบริการประชาชนในพื้นที่สร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน และแนะนำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดตั้งจุดสกัดจุดบริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หมู่บ้านและชุมชนให้มีความเหมาะสมปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2557 ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 ที่ผ่านมา อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดกับรถจักรยานยนต์ โดยมีสาเหตุมาจากเมาสุราขณะขับรถเป็นอันดับหนึ่ง และการขับรถเร็ว เกินกำหนด เป็นอันดับ 2 โดยจะเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงแผ่นดินเป็นส่วนใหญ่และถนนในเขตอบต.หมู่บ้านตามลำดับ ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือช่วงเวลากลางคืนและผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในระหว่างวัยแรงงาน ดังนั้นทางจังหวัดอุบลราชธานีจึงกำชับมายังกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้คอยควบคุมดูแลสมาชิกในหมู่บ้านของตนเองไม่ให้ขับขี่รถเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์กำลังออกดอกสีเหลืองสดต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงของเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงหน้าร้อนก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์กำลังออกดอกสีเหลืองสดห้อยเป็นพวงระย้าสวยงาม ส่วนใหญ่ประชาชนจะปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านหรือว่าริมถนน ประชาชนที่สัญจรไปมาจะมองเห็นต้นดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์สีเหลืองสวยงาม สู้แดดสู้ฝนอยู่ทนตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือน สิ้นประเพณีสงกรานต์ ดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์ถือเป็นดอกไม้มงคลเนื่องจากสีเหลืองสดของกลีบดอกนั้น เป็นสีประจำวันจันทร์อันเป็นวันเสด็จพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย ดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์ถือเป็นดอกไม้ประจำชาติไทย และเป็นหนึ่งในไม้มงคล 9 ชนิดในพิธีวางศิลาฤกษ์อันได้แก่ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ขนุนทองหลางไผ่สีสุกทรงบันดาลสักพยุงและกันเกราดอกคือคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใบเป็นช่อประกอบ กลีบดอกสีเหลือง 5 กลีบ ออกรวมกันเป็นช่อที่ปลายกิ่ง มองแต่ไกลจะคล้ายโคมดอกไม้ห้อยเป็นพวงระยะ ลงมาจากกิ่ง ด้วยเหตุนี้เองชื่อสามัญในภาษาอังกฤษดอกคูณจึงเป็น Golden Shower ให้จินตนาการว่าต้นคูณเป็นก๊อกน้ำขนาดใหญ่ มีกิ่งก้านที่สามารถระบายดอกคูณให้พรมลงมาเหมือนกระแสน้ำพรมลงมาจากฝักบัว ดอกคูณถือเป็นสมุนไพร น่าใช้ในตำรายาไทย กลีบดอกสามารถใช้ลดไข้ แก้ตัวร้อน รากใบเปลือกและดอกมีสรรพคุณเป็นยาระบาย รักษาขี้กลาก แก้ฝี แก้บวม แก้ไข้ เปลือกเมล็ดและเปลือกฝักมีสรรพคุณถอนพิษ ทำให้อาเจียน
ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจัดพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านและอนุรักษ์มรดกไทย วันที่ 2 เมษายน 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ นายอำเภอวารินชำราบเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านและอนุรักษ์มรดกไทย 2 เมษาเฉลิมราชกุมารี พร้อมพิธีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ อีกทั้งยังเป็นการอุปถัมภ์ค้ำชู ในการส่งเสริมงานด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยและการรักการอ่าน เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดไป จากนั้นเป็นการทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อนำเงินที่ได้ไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้แก่ศูนย์กศน.ประจำตำบลให้ครบทุกตำบล สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านและนักเรียนกศน.อำเภอวารินชำราบ การจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจ ของพระองค์ท่านที่ทรงคุณค่าในเรื่องการส่งเสริมการรักการอ่าน และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่คนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สร้างสรรค์ท้องถิ่นให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น โดยมีหน่วยงานราชการ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 22 และประชาชนชาวเมืองวารินชำราบเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คน ทั้งนี้ในวันที่ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อีกทั้งรัฐบาลยังประกาศให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยและวันรักการอ่าน เพื่อรณรงค์สร้างความเข้าใจ สร้างจิตสำนึก และความรักหวงแหนในมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย รวมทั้งให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพิทักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้มากยิ่งขึ้น
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 140 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 140 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 130 บาท มาที่ราคาปลาค่ะ ปลานิลราคากิโลกรัมละ 90 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 120 บาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวค่ะ ราคากิโลกรัมละ 75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ 115 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ 89 บาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 35 บาทค่ะ
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 38-40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 40 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:19 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:52 นาที
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน รุ่นที่ 32 ระหว่างวันที่ 23-25 เมษายน 2557 โดยได้เปิดรับสมัครเยาวชนอายุระหว่าง 9-12 ปี เข้าร่วมเรียนรู้และพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอาทิ กิจกรรมดูดาวจุลินทรีย์แสนสนุก เคมีน่ารู้ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และนานาสารสัตว์เป็นต้น สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1400 และ 1431 ขอเชิญชาวอุบลราชธานีร่วมงานตักบาตรพระ 2,222 รูป ฉลอง 222 ปีอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2557 บริเวณถนนแจ้งสนิท หน้าศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตั้งแต่หอนาฬิกา หน้าโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา การแต่งกายสวมชุดขาวหรือเสื้อขาว กลุ่มเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP SME อุบลราชธานี ร่วมกับเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP SME ประเทศไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดในระดับภูมิภาคขึ้น ภายใต้ชื่องาน มหกรรมชมชิมช็อปสุดยอด OTOP 4 ภาค ครั้งที่ 4 ในระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2557 ที่หอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี วัดมหาวนารามพระอารามหลวงกำหนดจัดงานเทศกาลประจำปี 2557 นมัสการขอพรปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ระหว่างวันที่ 5-15 เมษายน 2557 โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 5 เมษายน 2557 พิธีเปิดงานเทศกาลประจำปี 2557 วันที่ 11 เมษายน 2557 พิธีสรงน้ำพระราชทานพระเจ้าใหญ่อินแปลง และพิธีมหาพุทธาภิเษกตลอดคืน วันที่ 12-13 เมษายน 2557 รวมปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง วันที่ 14 เมษายน 2557 แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองตักบาตรดอกไม้ ชมมหรสพสมโภชตลอดคืน และวันที่ 15 เมษายน 2557 ฝั่งเทศมหาชาติ แห่กันร้อนตลอดวัน สอบถามรายละเอียดโทร 0819662892 พระครูสารกิจโกศล
มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะ กับคำถามที่ถามว่าจังหวัดอุบลส่งกองร้อยควบคุมฝูงชน ช่วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลควบคุมนปชจำนวนกี่นายคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะจำนวน 158 นาย ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์ และสามารถติดต่อรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ค่ะที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณเนวาดาค่ะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV ติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังที่ www.facebook/rtv001 วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ